สวัสดีค่ะ
พวกเรา
BNK48 ค่ะ ค่ะ ตอนนี้พวกเราก็มีภาพยนตร์นะคะ เรื่องผ้าผีบอกนะคะ ก็จะเป็นยังไงก็อยากให้ทุกคนรอติดตามกันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำ character แล้วกันค่ะเริ่มจากจีจี้ก่อนเลยค่ะ
ค่ะ ก็รับบทเป็นวีว่านะคะ ก็เป็นสาวสองค่ะ ก็เป็นครั้งแรกด้วยที่แบบได้เล่นภาพยนตร์แล้วก็โอ้โหบทบาทนี้ก็อยากให้ทุกคนรอดูค่ะ
ของน้ำหนึ่งได้รับบทเป็นสารปีค่ะ ดูจากสีชุดก็เป็นคนดีค่ะ
เดี๋ยวรู้
เดี๋ยวรู้ว่าดียังไงค่ะ
ค่ะวีค่ะรับบทเป็นหอมนวลค่ะ อัญญานางหอมนวลค่ะ ก็เป็นคนดีค่ะ ดีที่สุดแล้วค่ะ ดีที่สุดในนี้
ทุกคนเป็นคนดี
เป็นคนดีค่ะ ก็อยากก็ร้ายนิดหน่อย อยากรู้ก็ต้องไปติดตามดูกันค่ะ
ค่ะโมบายนะคะ รับบทเป็นเกตทวาค่ะ มีดีแล้ว อันนี้ดีกว่าค่ะ ดีที่สุด
บัฟกัน
ใช่ค่ะ ก็เป็นเจ้าหญิงที่เป็นโรคที่โรคน่าสงสารคนหนึ่งค่ะงั้นก็ขอใช่ไม่ค่อยแข็งแรง อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้เกตทวาด้วยนะเจ้า ใช่เจ้า
ค่ะก็ได้รับบทเป็นสบันงาค่ะ เป็นก็อาจจะไม่ค่อยเป็นคนดีเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เคยทำร้ายใคร มีแต่คนชอบมาทำร้ายค่ะก็ช่วยเป็นกำลังใจให้สบันงาด้วยนะคะ ไม่มีพิษมีภัยจริงๆค่ะ ชอบสังสรรค์วู้วู้ค่ะ
ขอแบบ action สบันงา
เอาไว้ไปดูในโรงภาพยนตร์นะคะ
ไปดูกันค่ะ